สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมต้านะครับ ที่จริง เมื่อวานผมควรลงคลิปครับแต่เนื่องจาก ผมตัดคลิปดึกผมก็เลยต้องมานอนก่อนนะครับ คือมัน ช่องผมมันไม่ค่อยมีคลิปจะลงแล้วครับเพราะว่า Free Fire ผมก็เบื่อใช่ไหมครับแล้วแบบเกมทุกเกมก็แบบ เบื่อ นะครับแต่ ผมจะบอกก่อนเลยนะครับว่าผมจะเอาคลิปนี้ลงนะครับวันนี้นะ ผมจะชดเชย คลิปให้นะครับถ้าผมทำนะ คือตอนนี้ผม มีเกม เล่นอยู่ไม่กี่เกมนะครับ ที่ตอนแรกผมที่จริงผมจะทำเกม ROV นะครับแต่ เนื่องจาก โปรแกรมมีปัญหานะครับ อัดแล้วมันแหลกนะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงดี ซึ่งตอนนี้ผมก็จะได้มาเสนอทุกคนเลยว่าจะเอาเกมอะไรนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้หลายเกมนะครับ แต่คลิปผมจะขอไม่ทำมีแค่เสียงแล้วก็มีวิดีโอภาพดำแล้วก็รูปอะไรต่างๆนะครับ ผมขี้เกียจทำนะครับ คือ ผมเป็นคนที่แบบไม่มีเกมเป็นของตัวเองนะครับคือแบบ เล่นเกมนั้นเบื่อมาเกมนั้นเบื่อคือแบบไม่มีเกมที่แบบเล่นแล้วมันติดแบบจริงๆจังๆอะ ถ้ามีก็ ROV แต่เล่นก็ไม่มีเพื่อนก็ไม่อยากเล่นต้องมีเพื่อนครับ เกมไหนมีเพื่อนผมก็เล่นครับแต่เกมไหนที่เบื่อมีเพื่อนไม่เล่นนะครับเป็นไรไม่รู้ครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะลงคลิป กี่โมงดี เดี๋ยวสักแป๊บถ้าผมตัดเสร็จเดี๋ยวผมลงเลยนะครับ ผมจะลองวิธีการตัดแบบ ใส่ตัวหนังสือมีเสียงขึ้นเด้งอะไรอย่างนี้ นะครับผมก็ขอโทษทุกคนด้วยที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ2วัน ขอโทษจริงๆแล้ว ผม เขาเรียกว่าอะไร คนสังเกตนะครับว่าช่องผมมันจะมีคนดูน้อยใช่ไหม แล้วพี่จะถามแล้วพี่จะเอาคน ที่ไหนมาบอกว่าจะต้องการ cast เกมอะไรนะครับถ้าผมไม่มีเดี๋ยวผมจะสรรหามา cast เองนะครับ แล้วก็เนื่องจากผมปิด subscribe ตัวเองด้วยนะครับผมไม่อยากเปิดเผยผมปิดไว้นะ ไม่อยากให้ใครดูเนาะปิดไว้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามผมนะครับมีคนดูประมาณ 10,000 คนนะครับรวมทุกคลิปนะ 10,000 คนก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ดูผมมานะ ก็ตั้งแต่คลิปแรกที่ผมทำกับน้องกับเพื่อนกับพี่อะไรอย่างงี้นะครับ คลิปเก่าๆที่ผมทำก็เป็นแอนิเมชัน Minecraft ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็สอนโหลดนู่นสอนโหลดนี่สอนโหลดไม่เข้าใจบ้างอะไรอย่างงี้ครับคลิปที่ผมยอดวิวน่าจะเยอะสุดก็สอนโหลด Attack on Titan แต่ตอนนั้นไม่มีลิงก์โหลดนะครับ เพราะว่าทำไม่เป็นครับเด็กก็ตอนนั้นคนดู500นะครับเยอะสุดของผมแล้ว ดีใจที่สุดแล้วครับแต่คลิปนั้นนะครับแต่มันไม่ค่อยคุณภาพไม่ค่อยดีแล้วก็เล่นเกมหลายเกมครับ Minecraft Minecraft Attack on Titan 3D นะครับผม ก็แบบจะเป็นเกมเก่าแก่ก็ Lost Saga นะครับผม ที่ผม cast แล้วก็ Roblox Roblox ที่ผม cast นะครับ แล้วก็เด็กน้อยตอนนั้นทำเกี่ยวกับ <laughs> พากย์เสียงนะครับ คลิปหนึ่งเป็นคลิป Do you know the way นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็น่าจะใช่เสียงประมาณนี้ฟังครับดู
เราต้องการทาง พี่น้องของข้าดูนั่นสิ
นั่นแหละครับ ประมาณนั้นเลย
ราชินี
<laughs> เสียงมันแบบเด็กน้อยมากครับ คลิปเก่าๆผมเสียงโคตรเด็กน้อยอ่ะคือแบบเด็กน้อยเกิน ก็ <laughs> ถามว่ามาเล่าอย่างนี้ทำไม ช่วงไม่มีคลิปจะลงครับผม เหงา ไม่มีคลิปลงครับ โสดด้วยนะครับ ทักมาจีบได้นะในเฟซบุ๊กทิ้งให้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ ที่ยังดูผมมาทุกวันนี้ กดติดตามผม ไลค์ผม <sighs> Subscriber ผม โดยที่ไม่กด 2 ครั้งนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ บ๊ายบาย